เขาทำงานค่ะลอกอ่างเนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นจะเป็น ตรงนั้นอ่ะ จะเป็นอ่างหัวอ่างห้วยหินกองค่ะ แถบนี้แม่นแม่นหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะเด้อ จะไปตรงนั้นได้บ่เนาะบาทนี่แต่ก่อนจะเคยขี่รถอ้อมอ่างเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้อ้อมไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเริ่มทำทางเนาะ เขาเริ่มทำแล้วก็จะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ไปกันเลยนะคะเนาะเผื่อว่ามีทางไปเนาะค่ะ อ่าลงทางนี้เลยอุ้ยไปได้บ่คอยไปได้บ่ลุ้นลุ้นลุ้นได้ว้ายนะคะ อันนี้เขาเอาดินมาถมทางเนาะค่ะเนาะ ก็จะลำบากในการเดินทางจักหน่อยค่ะ โอ้ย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  รถหวานเย็นข่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำบัทันหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่ปานใดแต่ก็สามารถเปิดน้ำใช้ได้แล้วนะคะ แต่นี่เป็นการลอกคลองเนาะลอกแบบไม่ใช่ลอกคลองสิอ่าลอก อ่าอ่างให้มันลึกขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถมีน้ำใช้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะทำถนนหนทางอ่าอ้อมตรงนั้นนะคะ เพื่อจะสัญจรไปมาได้นะคะ เพราะถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่ บ่สามารถสัญจรไปได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำน้ำก็เต็มหมดเลยนะคะ แต่ปีนี้ก็คือว่า ถ้าผู้ใดเฮ็ดอ่าบ้านเข้าอยู่ข้างๆนะก็คือว่าโดนถมหมดเลยอ้า อุ้ยมันอันนะคะเกือบค่ะเมื่อกี้ ก็คือโดนถมหมดเลยนะคะ เกือบค่ะเมื่อกี้เกือบล้มนะคะมาดามบางโพนะ เพราะว่าเนาะ ด้วยหนทางแล้วก็ด้วยดินด้วยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นวิวงามนะคะ โอ้แต่ว่าเข้ามันคือ มันคือเป็นอันแบบนั้น มันไหม้อยู่มั้ง มาดามบางโพกับพระจักอันนั้นเขาเปิดน้ำนะคะเนาะ อ่า อันนั้นตรงนั้นเขาเปิดน้ำป๊าดโท ลัก จนนั้นล่มบดเขาไถ ก็คือความผิดพลาดเวลาเขาอัน เอ่อ อย่างอันรถดำเนาะค่ะเขาเอิ้นรถดำเนาะ เดี๋ยวเขาก็น่าจะมาซ่อมทีหลังแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นหินเอามาเรียงเรียงกัน เพราะว่ากันทลายเนาะค่ะเนาะ คุณเด้อค่ะเขาเฮ็ดงานอยู่เดี๋ยวมาดามพวกก็ไปทางพุ่นละ แต่คงไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะอันตรายค่ะ เกิดอะไรขึ้นมันจะลำบากเขาเนาะค่ะเนาะ เราก็ไปแค่แอมแอมพอนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตชนบทก็จะเป็นแล้วนี่แหละ เราไปทางนี้บ่ได้เขาก็อ้อมพุ่นละอ้อมกลับทางบ้านแล้วก็ขึ้นโคกใหม่นะคะ ว่าจะไปธุระฝั่งโน้นนะคะ อันนี้เป็นหินที่เขาต้องใช้เอ่อ แอมขอบทางอะค่ะ เขาเอิ้นหินภูเขาบ่ฮึ ใช่ไหมมาดามมาพูดผิดพลาดขออภัยด้วยค่ะ โอ้ย หนักกระเป๋า <laughs> พี่น้องหนักกระเป๋าสมบัติข่อยหลาย อันนี้เขาจะมาเอาดินมาเฮี้ยงเฮี้ยงกันเนาะค่ะ โอ้ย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  ถนนหนทาง นี่ มีทราย มีหินเนาะค่ะ เขาอาจจะทำอะไรสักอย่างแล้วเนาะ ก็จะคือกันเดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่า yes น้ำก็เริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นอ่าง ห่างจากบ้านมาดามกันหนึ่งกิโลนะคะ เออเออเออปล่อยล่มเด้อ <laughs> ล่มมาไม่คุ้มเด้นี่ ขนรถสิบล้อนะคะแต่มาดามโพ ก็บอกเข้าไปเด้อค่ะเพราะว่ามันอันตรายนะคะเวลารถน่ะรถใหญ่อ่ะเขาขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปเขาไปเห็นเฮาแล้วเขาเหยียบเฮา นะคะอีกอย่างก็เป็นที่ปฏิบัติงานเขานะคะเนาะ ก็ เราก็จะอยู่ข้างๆแถวนี้นะคะ อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ อุ้ยบ่อตรงนี้เขา ไถออกแล้วอะค่ะเป็นเป็นเป็นมองเดียวกันแล้ว โอเคจอดตรงนี้ค่ะ จอดตรงนี้ดีกว่านะคะ ตอนนี้รถน่าจะหยุดเลยล่ะ นะคะ หยุดพักงานเพราะว่าเริ่มเที่ยงแล้วนะคะตอนนี้ เราไปดูแอมแอมข้างๆนี้ก่อน อุ้ย นักกระเป๋ากับพ่อแห้งพี่น้อง นี่ นักกระเป๋ากับพ่อแห้งมันดิ ยักสมบัติอีหยังกระเดียกดอก โอ้ลืมมาถอดหมวกนักได้บาทนี่ นะคะรถมาแล้วนะคะ เนี่ยเวลาเขาลอกเนาะ ตรงโน้นก็จะเป็นทางไปนะคะ อ้อมอ้อมอ้อมนี่จะเป็นทางหมดเลยนะคะ จะเป็นทางเข้าไปเลย ต่อไปมาดามเมืองโพก็สามารถขับรถ อ่าข้างบนนี่อ้อมเป็นวิวได้เลยนี่นะคะ อ่าบ้านมาดามก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งบัดนี้เด้อค่ะเด้อ สวยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นเป็นสระเนาะค่ะเนาะเป็นสระน้ำเนาะค่ะ คล้ายๆเป็นสระกักเก็บน้ำค่ะตอนนี้เขาก็มา คู่กับเบิดแล้ว นี่แหละธรรมชาติบ้านเฮาค่ะ ต่อไปบ้านมาดามเมืองโพก็อาจจะเป็นแบบว่า ชาวไร่ชาวนาบ่ต้องเดือดร้อนเรื่องน้ำฝนแล้วนะคะ เพราะว่าเขาขุดลอกคลองให้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะแบบเนาะมีน้ำใช้ตลอด เพราะว่าน้ำสามารถเก็บได้เยอะแล้วบัดนี้ทำงานอย่างขมักเขม้นเนาะค่ะเนาะคงไม่นานหรอกค่ะ อีกประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จนะ นี่ค่ะ โอ้เนาะค่อยสิได้ทางใหม่แล้วเนาะค่ะนักมั่วเนี่ยค่ะทำโปรไฟล์ก่อนเอ้ยแล้วเขากำลังทำงานขมักเขม้นนะคะ ถ้าเราไปแล้ว มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะ นี่ขนจากขนอ่ะเดี๋ยวนะก็คือขนดินจากตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นเนาะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้อะค่ะ ถมถมไปเนาะคอยสิได้ทางแล้วพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยจะพาหมามาวิ่งเล่นแถวนี้ต่อไปจะวิ่งเล่นไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำที่ใหม่หมดเลยนะคะ ถ้าจะพาไปท่องเที่ยวตตอนนี้ก็คือว่าต้องพาหมาไปวิ่งฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นเลยค่ะ แต่ฝั่งโน้นก็บ่คือฝั่งนี้เด้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นแบบเขาลอกมาหมดแล้วปีปีที่ผ่านมาเขาลอกมาตรงโน้นนะคะ แต่ไม่ได้ลอกเยอะนะคะ ก็จะเป็นทางเดินฝั่งโน้นอีก เหลือฝั่งโน้นที่ยังไม่ได้ทำอะค่ะเขาน่าจะทำแค่ฝั่งนี้นะคะ ตามที่เห็นเนี่ยนะนะคะ ปีกไก่ก็ไว้แบ่งตัวอื่นบ้างนะลูก เนาะ ปันสุกค่ะปันสุกนะคะ สิไปแล้วล่ะพอดีเจอหมาเอิ้นมาเพิ่นมากินขนมเนาะค่ะแล้วก็เนาะ ไปเลยเด้อ นะ ให้หลายก็บ่ได้มาดามเมืองโพงบบ่ได้หลายปานนั้นนะคะก็เลยให้ปีกไก่ไปกำนึงเมื่อกี้แล้วก็ขนมอีกสองห่อนะคะ ก็ขอให้น้อง เดี๋ยวเมื่อหลังจากมาใหม่เด้อ ผลผู้บ่าวทัก โอ้ย <laughs> โอ้ยสร้างว่าหลาย โอ้ยเนาะ สร้างว่าวหลาย เมียนบ่ ผู้บ่าวไทยบ้านโสดเด้อค่ะเด้อนั่นผู้บ่าวโสดได้น่ะ เอาผู้บ่าวโสดเนาะ นี่ โสดบ่โสดโอ้ยหาทางใดอีกโสดบัดนี้ ห้วยหินกอ เฮ็ดงานตลอด บ่บ่มีอันเวลาอันไปใส่ดอกแต่ละมื้อเฮ็ดแต่งานหาคนจับตัวเขายากจังวะ โอ้บ่มีให้เวลาเลาะซุมื้อนี่ เฮ็ดนี่แหละเฮ็ดงานนี่ตลอด ไปใส่เกาะ
ลูกน้องเก็บขี้ยางสิไปขายขี้ยางก็
บ่ ได้แต่เงินเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยได้กับพ่อปานนั้นละ
เออจักไปได้หลายดอก
พอได้อันนั้นไปวัน
เนาะ คือพื้นที่เรากว้างแล้วค่ะนี่ ถนนเขาสิเฮ็ดฮอดนี่เลยเหรอวะเนาะเขาจะ
ๆบ่แน่ใจนะ
เนาะ
เพราะว่ายังบ่ได้เข้าทันใกล้หัวหน้าเขาเจ้าจะเทื่อ
เออเนาะ
โอ้เจ้าเขาไปใกล้ๆเขาทำงานถูก
เขาปักป้ายแดงไว้อยู่ห้ามเข้า ป้าดรถกรมประทานเอาคือบ่ไปต่อบัดนี้ เจ้าคือมาเบิ้ลเครื่องใส่ข่อยในบัดนี้เอ้า คนบ่ไปไหม เนาะ คนจอดเบิ้ลใส่ข่อยเนี่ยละ ปัดโท เขาจอด ป้าดรถชลประทาน ที่ล่ะคะ ระวังเด้อคนงามยืนอยู่ <laughs> ข้างทาง เอาเจ้าคือบ่ไป จะมาจอดเบิ้ลเครื่องใส่ข่อยนี่นะ ปะโต ไปอัดลาดบัดนี้ โอเพนอัดลาดเพราะว่า เออเนาะ เดี๋ยวโอ้ยลืมเบิ่งป้ายเมื่อกี้ป้ายหัวหินกองเนาะ นะคะ เอาคือบ่ไปบัดนี้ อ้าวว่าจะไปถอยหลังอีกบาทนี่ อ๋อไปผิดทางบ่ ห้วยหินสะแนนเหรอคะ ห้วยหินสะแนนไปโน่นนะคะเดี๋ยวไปพล เห็นทางไปพลแพงบ่ ไปพลอ่าไปพลแพงอะค่ะ ถึงพลแพงจะมีป้ายอยู่เลี้ยวฝั่งอ่าฝั่งซ้ายมือเลยเอ้ยซ้ายหรือขวาขวามือเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นห้วยหินกองค่ะ ค่ะมาผิดทางแล้วค่ะว่าแล้วคนจอดให้ยัง ว้าย มีคนหลงทางความ ในห้วยหินกองแล้วพ่อใหญ่ แป๊ด สิถามเฮาแต่โดนกับบ่ถามเนาะเบิ้ลรถเสียห้าประสานโอ้ยคิวเบิดข่อย โอ้ย โอ้ตายผู้บ่าวไทยบ้านนี่เนาะ เออ ผู้บ่าวน้องเคย ว่า เลี้ยวไปแล้วไปเด้อบ้านนี่ เออเนาะ หลงทางก็ไม่บอก ไปแล้วพุ่น โอ้บ่บ่บ่ผาม แนมไปแนมมาอยู่นั่นพ่อใหญ่ ไป ไปกันเลยค่ะ Oh yes คนไอ้ปิ๊บปิ๊บใส่หอยอ๋อแม่แช่มแม่แช่ม โอ้ยเจอแม่แช่ม ตอนคอยอยู่ห้องเจ้าคุณมาเห็น คนยืนอยู่ห้องแต่โดน
เอากำลังมา
เออไปใช้
เมื่อบ้าน
เพื่อหยัง
ไปชาร์จโทรศัพท์ไปเขา
โอ้ไปชาร์จโทรศัพท์ก็อยู่ในเมืองบ่เด้อค่ะเด้อบ่ธรรมดาเด้อค่ะเด้อ
เขาไปชาร์จโทรศัพท์
เออ โอ้ย
มันจะใส่นี่
ฮะ มาไปจอดฟังเว้าอยู่พูดนะ
ออกจากดงไปชาร์จโทรศัพท์ก่อน
ออกจากดงแล้วก็ไปชาร์จโทรศัพท์เลย
แบตเบิดอะ
เออแบตเบิด เออเนาะ เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์
มันห่าง
อ๋อกระมันห่างโซลาร์เซลล์ห้าง
เออไอ้ถ้าเจอเอียงมันนี่แหละมันพัง
บอก เอามาแล้วก็กินก่อนนะ
โอ้ย
กิน เออกินสปอนเซอร์ก่อนเติมพลังดำหน้าร้ายหรอวะ
แมน
นี่
ดำหน้าลายเพิ่มพลังก่อน
มือได้สิได้ว่างจะเถื่อบาดนี่
โอ้ยน้ำกับบ่มีหัน
เออก็ว่างให้ได้น้ำบ่มีให้ได้
ดำได้เครื่องนึง น้ำเครื่องนึงก็หยุดอีกเลย
เออ
ก็กำลังเฮ็ดเวียกแล้วเมื่อกี้นี่แหละ
เมื่อคืนฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนเหรอ
ฮะ
เมื่อคืนฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่
บ่ตกดินลิน
เออ
ตกเพราะดินเปียกนี่นะ
เออเอา เอ้ยได้บ่เฮ็ดอ่ะนะ เดี๋ยว โอ้บ่พอกันแม่น เดี๋ยวหาเบิ่งเห็ดก่อนอ่ะนี่อ่ะไปกิน
เอาให้มาดามถ่ายก่อน
เออนี่เห็ด
ถ่ายเลย
ป้าดได้เห็ด ได้เห็ดเด้อค่ะนี่ไปกินนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนแรกเห็ดได้บ่ฮะนี่เอามาตรการเหรอปอมาทางทางใดหนี
ตัวที่โคกเฮานี่
ทาง
อ๋อคนละไปเอาถึงเงียนเด้อเอียใน
ล่ะ เฮียนมาฮะ
เงียนโตเด้ บ่ได้ไปมื้อนี้เฮ็ดงาน
ไปนะสามีเด
หาสามีไปอยู่ผู้เดียวเนาะป้าดได้เฮ็ดหลายขนาดเนาะ
้ ไป นะเราใหม่ละไปนะ
ป้า ดนี่อีก
อืม ไปหาตาในเนี่ยนะ
ป้า ด
ไปเล่นกับตาในเนี่ยนะ
ปอ ฮะพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดคักขนาดเลย
บ่
สุดยอดสุดยอดโอเคโอเค
อันนี้ของหนู
มา คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมมาดามโพได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ